อึ่งไข่ค่ะ อึ่งไข่ฝนแรกเลยนี่ฝนแรก ของปี 2567 ในเดือนมีนาคมเลยเนี่ย ได้มาวันที่บอกรายละเอียดให้มันครบ แจว ได้มาวันที่ 20 มีนาคม อึ่งไข่ฝนแรก กิโลละ500บาทได้ซื้อมาในตลาด ซื้อมาครึ่งโล มันดีขนาด มันคัก มันมากกับเมา โอ้คัก กินอึ่งสดๆแซ่บกว่าอึ่งแช่แข็งเด้อแม่เด้อ มันคนละฟิล ต้มใส่ใบสมม่วงใบชะมวงนั่นเอง คัดไข่โลละ500พะนะวะ บ่คัดไข่ ไข่อ่อนน่ะนะ ไข่ออตเตาะ350แต่ในนี่มันสิมีใสมีอีหยังนะ ให้เอาออกนำเด้ออย่าไปกินหมดเด้มันขมดี จำเจียว ก้อนสื่อดีครับ ตัวนี้บ่มีไข่ คัดไข่ก็ได้เว้ย เนื้อก็แซ่บเนาะ มีบ่ไข่เนี่ย อึ่งสกลนคร เวลาฝนตกมันสิอึ่งอึ่งอึ่งอะ อึ่งอึ่งอึ่ง มันสิลอยอองลองอองลองขึ้นมาในน้ำ บ่ได้จับยากคือกบเลยได้อึ่งน่ะ หาแนวซ่อนก็ซ่อนซ่อนเอาโลด ง่ายซะเหลือเกิน ใส่มันกับไข่อะ กินกับน้ำจิ้มส้มๆแหน่จักหน่อยเด้อมันค่อยตัดกัน แนวเข้ากันดี ต้มใส่ใบมะขาม ยอดมะขามอ่อน ผักอีตู หอมๆ ใส่ผักอีตูพร้อม ผักแพรวก็ได้ แล้วแต่คนมัก โบ้ย แซ่บ กินไปแล้วจักตัวนะ หนึ่ง หกตัวบ่ ว่าแม่นสี่ตัวนะ ตกตัวละ50 บาท เลือกออกกระเพาะมันนั่น ดีมันขมๆน่ะ บ่แม่นสวบเข้าสวบเข้าบ่เบิ่ง โอ้ ขมแท้เด้อผู้กินน่ะ แซ่บก็ซ่าง ผักอีตู่คือมาหอมคักแท้ ใส่ผักอีตู่หอมๆ ผักแพวก็ได้เด้ แล้วแต่ผู้มัก ต้มแบบลาวๆ ใส่ใบบักขาม ใส่ผักอีตู่ แซ่บ ซั่วใส่ฮอดปลาแดก เป็นซั่ว แซ่บ ตี 2 ตอนนี้ ต้มอึ่งตอนตี 2 กินหมดคุยาม บ่เชื่อแม่นบ่ ตี 2 ไป หาหลับหานอนกันเถาะ เหลือไว้สามตัว เอาไว้ถ้าไปกินอยู่โรงเรียน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ